สวัสดีค่ะ ถุงแป้งภัทรวดี เหล่าสา
สวัสดีค่ะ เจสซี่นัสยาพรหมมาศค่ะ
เออเอาเท่ๆไง
โหคิดหนักแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ พิมพ์ปานวาดค่ะเอา
ค่ะ พวกเราก็เป็นนักแสดงมาจากซีรีส์ Heart Code สืบลับจับใจค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นขอตัวแทนหนึ่งคนเล่าเรื่องย่อๆสักหนึ่งชั่วโมงให้ฟังหน่อย
โอ้โห
หนึ่งชั่วโมงนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะเรื่องของ Heart Code นะคะก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนแล้วก็เป็นโรแมนติกนะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของผู้กองทานนะคะที่เป็นตำรวจสืบสวนคดีนะคะแล้วก็จะมีปมเรื่องคดีของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วก็เอี่ยวโยงกับนายตำรวจคนหนึ่ง
อืม ค่ะ ใช่ อือฮึ
ซึ่งก็บังเอิญมาเป็นพ่อของเยวิกกี้นะคะก็แต่เราสองคนเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าว่าแบบเราเคยมีประเด็นอะไรกันมาก่อนเราสองคนบังเอิญเจอกันที่ร้านขนมนะคะแล้วก็เกิดแบบว่า first love อะไร <laughs> อะไรเบาๆนะคะแล้วก็จับพลัดจับผลู
อ่า
วิกกี้ก็โดนไป ฝึก
อืม
เนาะไปไปค่ายตำรวจเงี้ยค่ะเพราะว่าหนีเรื่องแบบว่าความอันตรายมาแล้วก็บังเอิญมาเจอเขาก็ได้เขาคอย
ใช่
take care คอยดูแลนะคะแล้วก็เกิดอาการหวั่นไหวกันของสองคนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่สืบสวนเรื่องคดีของตัวเองแล้วก็สืบสวนทางใจด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่
อ่ะส่วนหนู
ค่ะแล้วก็หมอเนย
ส่วนหนูนะคะเป็นหมอเนยก็จะเป็นเพื่อนของผู้กองทานฝั่งโน้นนั่นเองนะคะจริงๆแก๊งหนูเนี่ยจะมีสามคนผู้กองทานหมอเนยแล้วก็ไอพีทนะ
ค่ะ อ่า
อืม
คะก็คือจะเป็นสามเพื่อนรักนะคะอยู่เป็นทีมนั้นเป็นส่วนใหญ่ส่วนคุณวิกกี้เนี่ยเพิ่งมาเคยเจอเขาครั้งแรกพร้อมกับผู้กองทานเหมือนกันค่ะ
เป็นตัวชงของเรื่องนี้นะคะ
อย่างนี้มันต้องดราม่าไหมเพราะว่าเป็นพ่อเขากับพ่อเรา
มีดราม่าแน่นอนค่ะก็
อืม
นอกจากจะเตะต่อยยิงปืนกันสุดยอดแล้วก็คือ
<laughs> ดราม่า
ร้องไห้กันหนักมากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเส้นเรื่องที่ไม่เบาเลยนะคะสืบเรื่องคุณพ่อเนาะก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องหัวใจก็สำคัญเหมือนกันมันก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยจะเอายังไงกันแน่ค่ะ
แล้วฝึกหนักกันไหมคะเรื่องนี้
โอ้ถ้าเรื่องฝึกคนนี้เลยค่ะ
<laughs> หนักค่ะหนักหนัก
ไปทำไปทำอะไรมาบ้างในใน
คือจริงๆในในทางของ Mono Original เขามีการอยากให้ทุกอย่างมันสมจริงมากๆ แล้วก็ real มากๆ เขาก็เลยส่งพวกเราไปเวิร์กช็อปกันค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างตัวถุงแป้งเป็นผู้กองทาราใช่ไหมคะ ก็ได้ไปฝึกในกรมตำรวจจริงๆเลย ไปเรียนรู้กับตำรวจหญิงจริง ไปอยู่ใน <laughs> ค่ายตำรวจจริงไปยิงปืนไปต่อสู้ไปคือทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราดูเป็น
ยิงปืน
character นั้นมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
พิกกี้ก็ตามพี่ถุงแป้งไปนะคะ <laughs> แต่ว่าอาจจะแบบเน้นไปดูเฉยๆว่าเรา
เออให้กำลังใจ
เราไม่ได้เก่งอะไรมากนะคะ
ค่ะ
<laughs> อ่าแล้วก็หมอเนย
ส่วนหมอเนยก็คือต้องไปเวิร์กช็อปตามโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ คือในเรื่องเราอาจจะแบบไม่ได้แชเอ่อไม่ได้ action มากแบบเป็นหมอต้องเข้าห้องผ่าตัดอะไรขนาดนั้นแต่แรกแต่ แต่แค่ว่าเราต้องรู้แบบบรรยากาศของการเป็นหมอลักษณะของความเป็นหมอเนาะก็ทำให้เป็นไว้พอเข้าในเรื่องเนี่ยเราจะได้แบบอินกับบทนั้นได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
เราไปฝึกกรมตำรวจมาไปฝึกโรงพยาบาลมามีอะไรที่เราแบบว่าไม่ไม่คิดมาก่อนว่าเราจะเจอสิ่งนี้ แล้วเราเพิ่งมารู้ตอนที่เรามาถ่ายเรื่องนี้เลย
ก็คงเป็นความเครียดเนาะว่าแบบการ มีหน้าที่ที่แบกรับมีภาระที่ต้อง ถือเอาไว้มันแบบมันเป็นยังไงอะค่ะเราเห็นตำรวจเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวอะไรเขาเป็นยังไงแต่ว่าการกว่าที่จะมาเป็นตำรวจ หรือเป็นทหารหรือเป็นอะไรก็ตามเขาผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็แบกมันไว้ข้างในเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของ character เราค่ะ
ถือว่าได้เรียนรู้เยอะเยอะในสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เคยได้รู้มาก่อนก็อย่างที่บอกเลยค่ะเราไม่รู้หรอกว่าการใช้ชีวิตแบบตำรวจมันเป็นยังไงในในพอเราพอเราเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นเราแค่รู้สึกว่าโอ้โห หนักอึ้งอยู่พอสมควรค่ะทั้งเรื่องแบบต้องฝึกความเป็นระเบียบวินัย performance เราเองเราต้องทำยังไงให้มันดูแบบว่าน่าเกรงขามในในในหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าในชีวิตจริงเราคงไม่ได้สัมผัสมันค่ะ
ส่วนอาชีพหมอก็คือเป็นอาชีพที่ดูแบบเครียดเหมือนกันเนาะมันก็เครียดพอๆกับตำรวจเลยเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับคนบุคลากรต่างๆเนี่ยค่ะส่วนตอนที่ไปแบบไปเวิร์กช็อปเนี่ยสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ทำก็คือหนูไม่คิดว่าเราจะได้แบบลองใช้เครื่องกระตุ้นช็อตไฟฟ้าหัวใจจริงๆค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็คงไม่คิดว่าแบบเราจะได้ใช้มันเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นด้วย แล้วพอได้ลองใช้จริงๆแล้วแบบเออมันเป็นเรื่องไกลตัวเออใกล้ตัวมากกว่าที่คิดเนาะแบบเราควรที่จะรู้ไว้กันทุกๆคนเลย
โอ้ยต้องอยากเล่นอยู่แล้วแค่เห็นบทก็แบบโอ้โหอยากได้อยากได้
มันเป็น มันเป็นอย่างที่บอกค่ะทางโมโนเขาทำ จี แอล เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของของค่ายเลยซึ่งเราอ่ะก็รู้สึกว่าหนึ่งเลยเราตื่นเต้นอยู่แล้วที่เขาจะได้ทำแล้วแล้วสองคือเรามีโอกาสได้ไป cast ทั้งหมดเลยค่ะแล้วมันมันมีตอนนั้นเขาก็มีหลายโปรเจกต์นะคะแต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยดูดูดูรู้สึกว่าพอเราอ่านบทไปหรือว่าได้ลอง cast ไปเนี่ย มันก็เหมาะกับเราเหมือนกันนะเออใน character ผู้กองผู้กองเนี่ยเพราะเราก็มีผลงานด้านการ action อะไรมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่าไม่พ้นกันไม่พ้นกันแน่นอนแล้วก็
อืม action ใช่เดี๋ยวตอนหนูอ่านบทอะยังไงพี่ถุงแป้งก็ได้ผู้กองทารานี่ยังไงยังไงก็พี่ถุงแป้งแต่วิกกี้เนี่ยสิใครจะได้ไปตอนแคสโอ้
เออ ใช่
ไปไหว้พระอยากได้อยากได้อยากได้
เจ้าหนูวิกกี้ค่ะเพราะว่าอย่างแบบอย่างตัวตัวน้องเจสซี่อะค่ะที่ผ่านมาผลงานเขาเยอะมากแต่ว่าผลงานเขาจะอาจแบบว่าเป็นแบบแรงๆนู่นนั่นแต่ว่าพอมาในเรื่องเนี้ยมันก้าวกระโดดในสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยได้ได้ได้เป็นเป็นคุณหนูที่สดใส
ค่ะ
เป็นโลกสีชมพูซึ่งเราเนี่ยอยู่รู้จักเขามานานมากเราได้เห็นเขาใน character นี้เรารู้สึกว่าแบบ สุดท้ายแล้ววิกกี้อะก็คือต้องต้องเป็นเขาอีกอยู่ดี
ค่ะ
เขาคือความสดใสของเรื่องนี้จริงๆเหมือนแบบ
อ่า
ทุกคนอาจจะมีเรื่องเครียดมาอันนี้คือมองแล้วแบบเออยังเป็นสีชมพูอยู่เลยคือแบบเครียดจริงหรือเปล่าอยู่ในกองแบบกองทัพตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่มันก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราที่เจอแบบบทหนักๆมาตลอดเนี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องลดดีกรีความโตของเรา เพื่อแบบว่าให้มาเข้ากับ character นี้ที่ดู soft ดูแบบดูเบาสบาย ดูสดใส energy อย่างเงี้ยค่ะใช่
ทั้งสามตัวละครมีอะไรอยากให้คนแบบจดจำเป็นพิเศษบ้างไหม
อืม
ของแต่ละคน
มีค่ะแน่นอนผู้กองทารา ทุกคนจะต้องจดจำผู้กองจากฉากเปิดซีนแรก อี พี แรกแน่นอนค่ะกับกับแผงดอกบัวนะคะก็ รอไปดูแต่ว่าถ้าเกิดใครได้เห็นเนี่ยก็จะรู้เลยว่า character เริ่มต้นของ หมวดผู้กองทาราคนเนี้ยจะเป็นยังไงก็คือซีนนั้นเลย
อืมของวิกกี้ก็ฝากความฉ่ำเบอะแล้วกันนะคะ แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าจีบเก่งนะคะ
เออไม่เชื่อค่ะ
อุ้ย
จีบให้ดูหน่อยได้ไหม
จีบเก่งอ่อยเก่ง
เฮ้ย
อุ้ยอะไรแล้วอะคะ อะไรแล้วนะเนี่ยอุ้ยน้ำหอมอ๊ะ
วิกกี้
มันมันอยู่ในแผนค่ะอันเนี้ยแล้วเขาก็จะต้องพาหนูไปโรงพยาบาลเออโอ๊ย
เจอเราที่โรงพยาบาล
เจ็บนะ มันเป็นแผนนะคะก็เนี่ยแหละวิกกี้ประมาณนี้เลย
ใช่ส่วนหนูก็ค่ะก็คือรับจบจากความดื้อสองคนนี้นะคะ ใครดื้ออะไรมาใครเป็นอะไรนะคะหมอเนยรับจบหมด
ใช่ใช่
ส่วนหมอเนยก็อยากจะให้จำในภาพของการที่แบบอยู่กับเพื่อนเนาะแก๊งสามคนของเราแบบตลกมากตั้งแต่ตอน
อืม
casting แล้วแบบว่าเออมันแบบตลกจริงๆค่ะ
สนุก เรื่องนี้ก็หลายความสัมพันธ์นะคะทั้งคู่รักพ่อลูกนะคะแล้วก็เพื่อนฝูงค่ะก็นำเสนอในหลายๆมิติเลยค่ะ
อืมเห็นมีเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกเราทั้งสองคนนะคะได้มีโอกาสเนี่ยร้องเพลงประกอบซีรีส์นะคะชื่อว่า อ่าเสียงหัวใจ
เสียงหัวใจ <laughs> เขาจะชอบพูดว่าเสียงในหัวแต่คือชื่อเพลงอ่ะคือเสียงหัวใจนะคะแต่คอนเซปต์ก็มาจากเสียงในหัวเนี่ยแหละเพราะว่า
<laughs> ชื่อ เสียงในหัว เสียงหัวใจ อ่าถูกค่ะ
เราก็เหมือนมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าต้องแบบแอบแอบกันนิดนึงเนาะเขาก็เป็นตำรวจเราก็เป็นลูกตำร่วจอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเปิดเผยได้หรือเปล่าแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันแบบ
อืม ใช อืม
มันอยากกอดมันอยากเข้าไปใกล้ๆเออก็ต้องคอยสู้กับตัวเองแล้วสุดท้ายก็แพ้จนได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เป็นเพลงที่บอกเล่าความสัมพันธ์ของพวกเรานั่นเองค่ะ
เออมันแพ้เสียงในหัวอะไรอย่างงี้ ใช่ ค่ะ รับชมรับฟังได้แล้วนะคะทุกช่องทางเลย
ใช่ค่ะ
มีเป็นเพลงคู่แล้วจะมีเพลงเดี่ยวไหม
เพลงเดียวเหรอคะต้องรอติดตามนะคะ
ต้องรอติดตามใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ยัง
ตอนนี้
<laughs> อาจจะยังค่ะ
ตอนนี้ยังนะ
ซึ่งเพลงเดี่ยวก็คือเสียงในหัว
ก็เอาไปเลยเสียงในหัวดูอยากร้องมากเลย
แต่ละคน
เวอร์ชันที่ถุงแป้งมันจะเป็นยังไง
เออ
ถ้างั้นอยากให้ spoil ซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าขอเป็น quote แค่สามคำก่อน
อืม
ขอแบบไม่ธรรมดาในฐานะที่เรา เป็นสายลับ
วิกกี้นะคะข้างรักมาก
What happened ค่ะหมอเนย
แพ้เสียงหัว
หัวอะไรอ่ะ
หัวอะไรอ่ะ
หัวใจ
หัวใจ
เพราะว่าเราคือ
เป็น
Heart Code สืบลับจับใจนะคะ
ใช่ ถูกค่ะเป็นเป็นโค้ดที่ให้คนถามต่ออ่า
หัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออหัวอะไร
Heart Code สืบลับจับใจนะคะก็จะ stream ทาง Monomax ต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะเสียงหัวใจนะคะทุกคนซึ่งสามารถรับฟังได้แล้วนะคะทุกช่องทางเลยไปฟังกันเยอะๆนะคะ
ค่ะฝากพวกเราด้วยนะคะ Heart Code สืบลับจับใจค่ะ